สวัสดีครับ ครัวเตาถ่าน Kitchen วันนี้นะครับ เราจะทำ เมนู ดอกแค แต่จะเป็นดอกแค ผัดกะปิใส่ หมูสามชั้นสไลด์ละกันนะครับ นี่เป็นกะปิแบบนี้กะปิธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับว่าจะ ขั้นตอนอะไรกันบ้าง ก็จะมีดอกแคมีหอมแดง นะครับ แล้วก็มีรากผักชีด้วย ผมใช้พริกขี้หนูด้วยนะครับ แล้วก็มีพริก เขียวเล็กน้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามา ทำดอกแคกันก่อน ต้องเอาเกสรดอกแคออกด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกินแล้วมันจะขม เนี่ยอย่างเงี้ย ตอนนี้ดอกแคมันค่อนข้างจะเริ่มบานแล้ว เนี่ยครับต้องเอาออกนะฮะ เอาออก เดี๋ยวค่อยล้างกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำกันครับ เนี่ยนะครับ เวลา จะเอาเกสรดอกแคออกก็จะปาดอย่างนี้ นี่ เพื่อจะเอาเกสรด้านในออกมา เนี่ยครับ ออกไปได้เลย แต่ถ้าดอกไหนบานแล้วก็ ดึงได้เลยครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราใช้เป็นดอกแบบเนี้ย ก็จะดีหน่อย มันเป็นเหมือนดอก กำลังดีครับ ไม่ได้บานมาก รสชาติก็จะดี เดี๋ยวขอเวลาไปปอกเอาเกสร ออกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับสำหรับ ดอกแคที่ แกะเกสรออกแล้วนะครับ แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวต่อไปก็ ผักชี รากผักชีแล้วก็หอมแดงกันครับ หอมแดงมันก็จะซอยไว้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปตำรวมกับ รากผักชีนั่นเอง ผมมีกระเทียมด้วยนะครับ ก็ ใส่กระเทียมด้วยเล็กน้อย บางคนไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ แต่ผมพอดีมันมีแกะไว้แล้วอ่ะ2ลูกก็เลย ใช้เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียทิ้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรากผักชี ล้างให้สะอาดครับรากผักชีแล้วเดี๋ยวเราไปตำในครกกัน เราควรตำรากผักชีก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่หัวหอมหรือกระเทียมหรือพริกลงไปนะครับ เพราะว่า รากผักชีมันไม่ค่อยมีน้ำแต่อย่างอื่นนะมันมีน้ำหมด ก็เลยจะได้สะดวกในการตำนั่นเองนะครับ ตำเลย จากนั้นก็หอมแดงกับกระเทียมลงไปเลยฮะ ผมใส่พริกขี้หนูเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเผ็ดมาก พอดีผมมีพริกอันนี้ด้วยอ่ะ ไม่รู้พริกอะไรเนี่ย อุ้ยเนี่ย มันขึ้นอยู่หลังบ้านก็เลย ใส่ดูแล้วกัน นี่ แต่ผมจะไม่เอากะปิลงไปตำด้วยนะครับ เพราะว่ากะปิเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป ผัดในน้ำมันก่อนให้หอมๆ แล้วก็ค่อย ใส่ ไอ้ที่ผมตำเนี่ยลงไปอีกทีหนึ่งจะไม่รวมลงไปในตอนตำนะครับ แต่บางคนเอากะปิลงไปตำด้วยก็ได้นะครับ นี่แล้วแต่ใครสะดวกเลย เดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับ จุดไฟกันเลยครับ เตาถ่านเหมือนเดิม เพราะเป็นครัวเตาถ่าน Kitchen เรียบร้อยครับ มา ตั้งเตา ตั้งกระทะ น้ำมันเลยเล็กน้อย เดี๋ยวผมขอคั่วทอดพริกก่อนแล้วกัน นะ นิดหน่อย นี่จะใช้พริกอันนี้นะครับ จะได้หอมๆเวลา กินกับ ผัดดอกแคผัดกะปินะครับ วันนี้แดดแรงทีเดียว เดี๋ยวขอคั่วพริกทอดพริกแป๊บครับ เดี๋ยวเรามาลงกะปิกันนะครับ สักครู่หนึ่ง โอเคครับ พริกได้แล้ว เดี๋ยวตักพักไว้ก่อน เดี๋ยวมาลงกะปิกัน ที่เราต้องลงกะปิก่อนเนี่ยนะครับ เพื่อจะทำให้ ฆ่าเชื้อมันด้วยแล้วก็ ทำให้เวลาผัดมันไม่ค่อยมันจะไม่คาวครับ เนาะบางคนอาจจะไปย่างไฟหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ผมให้ผัดอย่างนี้ไปก่อน ผัดไปเลยฮะ เนี่ยครับผัดให้เขา โดนความร้อนให้ทั่วนะครับ ไม่ให้เป็นเม็ดๆเลยเอาเป็น ถ้าไหนเป็นก้อนๆเนี่ยมันทำให้เขาไม่โดนความร้อนไม่โดนน้ำมันนะเนาะ โอเคเมื่อกะปิดีแล้วนะครับเราก็จะใส่ ที่เราตำลงไปเลย เครื่องแกงเราอะ มันจะมีรากผักชีมีหอมแดงมีกระเทียมมีพริกเล็กน้อยนะครับ ผัดเขาต่อไป หอมเชียว มันหอมกะปิหอม หอมแดง กระเทียมรากผักชี ผมว่าเมนูนี้น่าจะอร่อย เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ หมูสามชั้นสไลด์กัน ผัดให้กะปิกับหมูสามชั้นนี่เข้ากันเลยฮะ ผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ นี่เล็กน้อย ใส่ลงไปเลย เพราะว่ากะปิมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลตัดลงไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ ดอกแคกัน จริงๆแค่นี้มันก็เป็นหมูผัดกะปิแล้วเนี่ยหมูสไลด์ผัดกะปินี่มันก็กิน ได้แล้วนะผมว่า แต่เรา ทำดอกแคไง เดี๋ยวเรามาใส่ดอกแคกัน มาแล้วดอกแคนี่ใส่ลงไปเลยฮะ ผมจะไม่เติมน้ำเพิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในดอกแค ตอนที่เราล้างไว้มันก็จะอมน้ำอยู่นิดนึง น้ำในดอกแคมันก็จะออกมาอีก เฮ้ย สีสวยอะ นี่ก็ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะโอเคละ ผมขอชิมหน่อย โอเคนะ หวานหน่อย แล้วก็เค็มกะปิ หอมกะปิ ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูนี้ เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน ผมลืมใส่พริกอีกแล้วอะ ใส่ตอนนี้ทันปะ นี่ใส่ไปเลย เพราะว่าเพิ่มแค่กลิ่นนิดหน่อยครับ ผมไม่ได้เพิ่มความเผ็ดให้มัน เรียบร้อยครับ นะ ลงจาน มาแล้ว โคตรน่ากินอ่ะ หมูสามชั้นสไลด์ ดอกแคผัดกะปิใส่หมูสามชั้นสไลด์อีกแล้วครับวันนี้ มื้อเที่ยงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว กินกัน ขอบคุณนะครับสำหรับครัวเตาถ่าน Kitchen วันนี้นะครับ เมนู ดอกแค ผัดกะปิใส่หมูสไลด์นี่ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยว คอยติดตามกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ